สวัสดีค่ะ วันนี้มีราคาทองคำมาอัปเดต ราคาปรับขึ้นแล้วหลังจากที่ราคาล่วงมาหลายวัน สมาคมค้าทองคำเผย ขึ้นแล้วหลังร่วงแรงเทียบราคาสุดท้ายวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ราคาทองคำประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ปรับขึ้น 100 บาทเปรียบเทียบกับราคาปิดของวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 43,000 บาท ขายออกบาทละ 43,100 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 42,220.6 บาท ขายออกบาทละ 43,600 บาท ในส่วนของราคาทองคำโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ 2,636.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เห็นแบบนี้แล้วนักลงทุนเตรียมติดตามราคาทองคำไว้ให้ดีเลยนะคะ เตรียมไปเก็งกำไรกัน ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตตลอดเลย